นี่อย่างเรา ดูดูจิตของเราเนี่ย ไอ้หงุดหงิดฉุนเฉียวนี่อย่างนึงแต่ทำตรงนี้นะ ใครเขาพูดเราว่าถึงเมื่อเมื่อเมื่อ เราพูดค่อนข้างจะถูกต้องแล้วเขาขัดคอทีอย่างเนี้ยยกตัวอย่างง่ายนะ มันจะแสดงความไม่พอใจข้างจิตข้างในนะ เนี่ยมันร้อนเนี่ยมันต้องอย่างนี้บางทีเราเรากิริยาเราไม่ออกนะวาจาไม่พูดกายก็ไม่ออกแต่มันสะดุดจิต ผิดปกติที่เราพูดนั่นนะตรงนี้มันจะ แวบหรือมันจะ มันใช่เกิดมันคิดปรุงแต่งอะตรงนี้แหละถ้ามันเกิดอย่างนั้นพยายามดับให้เร็วนี่ฝึกจิตนี่นะ เลิกเลิกเลิก เลิกให้เร็วที่สุดแล้วเท่าเท่าจะเลิกได้ ตรงตัวนี้แหละตรงสำคัญตรงนี้ที่คนเราอะ นี่นี่มันมันจะมันถึงมัน ยับยั้งมันทันมันพูดปุ๊บปั๊บ เข้ามาเลยจริงพูดออกมาหยาบเลยนะ แต่แสดงความร้อนชุนๆอยู่ในมันละเอียดอยู่ข้างในยังไม่ออกตัวนี้ไหน ตัวในอย่าให้ออกแล้วสังเกต สังเกตตัวในที่มันแวบมันร้อน กูว่าอย่างนี้มัน หาวิธีเลิกเลิกคิดที่จะ ว่าเขาใส่ร้ายหรือคนที่เขามาขัดคอเราว่างั้นอ่ะเขาเนี่ย ขัดคอจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นใครก็แล้วแต่คนอื่นก็แล้วแต่นะ ไม่ถูกทุกดับให้ได้เร็วเลิกทิ้งให้ได้เร็วเนี่ยดีที่สุดเลยนี่ดีฝึกจิต ดีที่สุดเลย จะเปลี่ยนอารมณ์ก็ได้เปลี่ยนอารมณ์มาเลิกไม่เอา ไม่ไม่เอานะถ้าเปลี่ยนอารมณ์ก็เร็วๆก็ดูลมหายใจเข้าหายใจออกที่ช่องจมูกก็เนี่ยเปลี่ยนอารมณ์ปุ๊บเลย ลืมทิ้งนั่นไปเลย ลึกๆลึก
เนี่ยกำลังเนี่ยตอนนี้ที่หนูทำ
ๆทำอย่างนั้นแหละลึกๆหายหายตาลึกๆลงลงไปตามที่เราหายใจมาถึงไม่ต้องว่าพุทโธไม่เป็นไรหายใจลึกหายใจเข้ารู้ ลึกๆไปลงไปไปแต่สะดือเลยนู่นไหนลงไปถึงสะดือเลยตามไปเลยนะ ก็เครื่องเดียวที่ที่เราลืมที่ไหนที่มันจะยุบไปเลยฮะ ที่เราที่เขาว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้นะจะยุบเลยถ้าว่าติดติดติดไปทีที่พุทธหายเร็วเนี่ยหายเร็ววิธีนี้หายเร็ว ต้องฝึกนี่เราฝึกจิตนี่ฝึกจิตแหละ
วิธีนี้
นี่แหละนี่แหละทำไปเถอะ ทำไปเถอะทำไปเรื่อยเรื่อยเลยจะรู้ต่อไปไปเนี่ย ทีนี้พอเราพอมาตัวนั้นมัน ดีแล้วเออเราพยายาม เออเจริญหันเมตตาซึ่งกันและกันอะไรต่างๆทีนี้ให้อภัยซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย เรื่อยเรื่อยเรื่อยเนี่ย เอ็นดูซึ่งกันและกันอย่าไปใส่ร้ายอย่ามองไปแง่ร้ายมองมองไปแง่ดีมองที่เขาไม่ทำไม่ดีเพราะเขาไม่เขาเขาไม่เข้าใจเมื่อก่อนเราไม่เข้าใจเลยต้องทำอย่างนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยจะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่หนูมองว่าหนูมี เหมือนพยายาม